สวัสดีครับ อย่างที่รู้กันนะครับว่าวันที่ 1 มกราคมนี้เนี่ยทีมชาติไทยจะมีโปรแกรมการแข่งขันนัดอุ่นเครื่องนะครับกับทีมชาติญี่ปุ่น ซึ่งวันนี้แหละครับวันที่ 27 ธันวาคมนะครับก็จะมีการเรียกนักเตะเข้าแคมป์ทีมชาติ ตอนนี้ก็มีเข้ามาอยู่ 2 ทีมด้วยกันก็คือนักเตะจากท่าเรือและเมืองทองนะครับรวมก็ประมาณ 11 คน ส่วนที่เหลือนะครับก็ต้องรอก่อนเพราะว่ามีเกมนัดตกค้างในวันพรุ่งนี้คือ 28 ธันวานะครับก็มีนักเตะทั้งจากบุรีรัมย์ BG เชียงรายชลบุรี แล้วก็แบงคอกยูไนเต็ดนะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะเข้ามาสมทบกับทีมในวันที่ 29 ซึ่งก็คือวันที่ออกเดินทางไปยังประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับซึ่งถ้าไล่เรียงรายชื่อกันแล้วเนี่ยมีนักเตะที่ต้องถอนตัวออกจากการเรียกครั้งแรกไป 3 คนด้วยกันนะครับก็คือสุพนัทเหมือนตาธีรศิลป์แดงดา แล้วก็ปกเกล้าอนันต์ที่มีการบาดเจ็บนะครับทางด้านอิชิอิก็เลยเรียกนักเตะมาเสริมนะครับก็มีทั้งวรชิต มีสุพนันท์แล้วก็ยศกรบุรพา ซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าว่ากันตามตำแหน่งแล้วเนี่ยเราจะมีนักเตะในตำแหน่งกองหลังเพิ่มอีก 1 คนนะครับก็คือทางด้านสุพนันท์มาเล่นในตำแหน่งแบ็คขณะที่กองหน้าจะเหลือให้ใช้งานเพียงแค่ 2 คนเท่านั้นก็คือธีรศักดิ์เผยพิมายที่เรียกมาก่อนหน้าแล้วก็ยศกรบุรพานะครับเรียกว่าเป็น 2 นักเตะกองหน้าที่แบบใหม่เอี่ยมเลยก็ว่าได้ก็ต้องมาดูนะครับว่าทางอิชิอิเนี่ยแกจะมีการวางหมากในการสู้ศึกด้วยขุมกำลังที่มีตอนนี้ยังไง แต่ว่า ก็มีบางคนครับก็พูดกันว่าเอ๊ะจริงๆมันก็มีนักเตะอีกหลายๆคนนะครับที่ควรมาติดทีมชาติโดยเฉพาะในตำแหน่งกองหน้าอย่างเช่น ปรเมศอาจวิไลของเมืองทอง หรือว่าจะเป็นทางด้านสุภชัยใจเด็ดของบุรีรัมย์นะครับตรงนี้เนี่ยเท่าที่ทราบนะครับก็คือทางด้านปรเมศเนี่ยแกมีอาการบาดเจ็บนะครับก็เลยอาจจะไม่ได้ติดในขณะที่สุภชัยเนี่ย ส่วนตัวผมมองในมุมที่เข้าข้างอิชิอิแล้วกันนะครับคือผมมองว่าอิชิอิอาจจะคิดว่าสุภชัยเนี่ยแกรู้อยู่แล้วครับว่าจะใช้งานสุภชัยในรูปแบบไหนนะครับเรียกว่าเชื่อมือกันก็เลยอยากให้พักอย่างเต็มที่นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสุภชัยก็จะมีเกมนัดตกค้างกับ BU นะครับในช่วงวันที่ 6 มกราคมด้วยซึ่งเป็นโปรแกรมก่อนที่จะไปเตะเอเชียนคัพนะครับซึ่งการให้เขาได้พักอย่างเต็มที่เพื่อเล่นเกมแล้วก็แบบรอเรียกมาติดทีมชาติทีเดียวก็อาจจะเป็นผลดีกับทีมชาติมากกว่าเช่นเดียวกับกรณีของทางด้านสุพนัทเหมือนตาแต่ถึงอย่างนั้นนะครับการที่มีกองหน้าใหม่2คนทั้งยศกรและธีรศักดิ์เนี่ยในอีกมุมหนึ่งครับผมมองว่าก็เป็นเรื่องที่ดีครับที่อิชิอิเนี่ยจะได้ลองเทคนิคนี้กับนักเตะใหม่2คนนะครับว่า2คนเนี่ยเขาจะทำได้ตามแผนอย่างที่อิชิวางไว้หรือเปล่าซึ่งถ้า2คนเนี่ยทำได้ดีเนี่ยผมว่ามันก็ส่งผลดีกับทีมชาติไทยครับที่ว่าจะได้มีอาวุธมากขึ้นอีก1ชิ้นในการสู้ศึกเอเชียนคัพนะครับส่วนใครที่อยากจะดูเกมนี้นะครับไทยกับญี่ปุ่นเนี่ยวันปีใหม่นี้ไม่ต้องไปหาช่องทางธรรมชาติให้เสียเวลาครับเปิดไทยรัฐทีวีเลข32รอได้เลยครับก็แข่งกันตอนเที่ยงตรงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครต้องการที่จะดูวิเคราะห์การแข่งขันดูความพร้อมเป็นการอุ่นเครื่องเนาะก่อนเริ่มเกมเนี่ยก็เปิดรอได้เลยครับตั้งแต่ ก่อนแข่งประมาณ 20 นาทีครับประมาณ 11:40 11 ครึ่งเนี่ยเปิดดูข่าวทิ้งไว้เลย เที่ยงตรงนะครับก็ได้ดูบอลพร้อมกัน ยังไงก็ดูผ่านช่องทางที่ถูกลิขสิทธิ์แล้วกันนะครับส่วนถ้ามีอัปเดตอะไรยังไงเดี๋ยวทางเกรียนบอลไทยจะมาเล่าให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งครับ สวัสดีครับ